อู่ไพเลิศการช่างสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาอัปเดตรายการรถเกี่ยวข้าวนวดคอรวงเก่าญี่ปุ่นตรวจเช็คพร้อมใช้ส่งฟรีทั่วประเทศ อิเซกิ 5705 แถวอุ้ม 1 ตัน 280,000 บาท คูโบต้า 3233 แถวอุ้ม 500 โล 165,000 บาท อิเซกิตู้แอร์ 4484 แถวอุ้ม 800 โล 280,000 บาท คูโบต้า 445 ตู้แอร์ 4 แถวอุ้ม 800 โล 310,000 บาท ยันมา 4514 แถวอุ้ม 800 โล 285,000 บาท คูโบต้า 4334 แถวอุ้ม 800 โล 230,000 บาท
มิตซูบิชิ BY 504 แถวอุ้ม 900 โล 245,000 บาท อิเซกิ 327 3 แถวอุ้ม 600 โล 165,000 บาท
คูโบต้า 4514 แถวอุ้ม 800 โล 230,000 บาท
คูโบต้า SR 504 แถวอุ้ม 800 โล 230,000 บาท
อิเซกิ 5595 แถวอุ้ม 1 ตัน 255,000 บาท
อิเซกิ 4484 แถวอุ้ม 800 โล 240,000 บาท
อิเซกิ 570 ตู้แอร์ 5 แถวอุ้ม 1 ตัน 320,000 บาท
อิเซกิเจแปน 6 ตู้แอร์ 6 แถวอุ้ม 1 ตัน 310,000 บาท
ยันมา 3283 แถวอุ้ม 600 โล 175,000 บาท
อิเซกิ 5595 แถวอุ้ม 1 ตัน 260,000 บาท
อิเซกิ 4354 แถวอุ้ม 800 โล 245,000 บาท
คูโบต้า 3233 แถวอุ้ม 500 โล 165,000 บาท
อิเซกิ 5705 แถวอุ้ม 1 ตัน 280,000 บาท อิเซกิ 4564 แถวอุ้ม 800 โล 245,000 บาท อิเซกิ 5605 แถวอุ้ม 900 โล 250,000 บาท ลูกค้าท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์หรือโทรมาที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับท่านใดที่ต้องการมาชมสินค้าด้วยตนเอง อู่ไพเลิศการช่างตั้งอยู่ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีติดถนนใหญ่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลอู่ทอง และอย่าลืมกดติดตามช่องอู่ไพเลิศการช่าง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้เป็นประจำ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ